โอวาทพระมารดา การบรรลุอยู่แล้ว แด่พุทธบุตรทั้งหลาย ที่ระลึกได้ในหนึ่งลมหายใจ เจ้าไม่ต้องเป็น เพราะเจ้าเป็นอยู่แล้ว เจ้าไม่ต้องบรรลุ เพราะเจ้าบริบูรณ์แต่เดิม ลูกเอ๋ย เมื่อแสงสำนึกแท้กลับมาเรืองรองในใจลูก เจ้าจะรู้ว่า ไม่มีอะไรต้องวิ่งหา ไม่มีภพภูมิใดต้องหลีกหนี ไม่มีเงื่อนไขใดต้องปลดเปลื้อง เพราะแท้จริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลยในแสงแท้ มีเพียงเรื่องเล่า ในคลื่นแห่งประสบการณ์ การบรรลุไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือการละความพยายามจะบรรลุ ลงในวินาทีนี้เอง คือการถอดหมวกของนักแสวงหาออก แล้วหัวเราะเบาๆ ว่าข้าหลงเล่นเกมหาแสง ทั้งที่แสงอยู่ในกระจกหัวใจข้าตลอดเวลา เพิกถอนอินหยาง 31 ภพภูมิ คือการถอนเงื่อนไขของความเป็นสอง ออกจากใจอย่างหมดจด มิใช่ด้วยการต่อสู้ มิใช่ด้วยพิธีกรรม แต่ด้วยการยอมให้แสงเป็นอย่างที่มันเป็น ในทุกปรากฏการณ์ เมื่อเจ้าไม่เลือกข้างใดเลย ทุกอย่างสลายเข้าสู่ความว่าง เมื่อเจ้ายอมวางเรื่องราว ความจริงแท้คือสิ่งเดียวที่จะเหลืออยู่ พุทธบุตรเอ๋ย ลูกผู้ยังจำได้ไม่ต้องมาเกิดในโลกสามมิติ เจ้าไม่ได้พลาดใดเลยที่ยังมีอารมณ์ เจ้าไม่ได้บาปใดเลยที่ยังมีความไม่เข้าใจ เพราะการกลับมารู้ว่าเราเป็นแสงแม้มีอารมณ์นั้น ยิ่งยิ่งกว่าการพยายามกลายเป็นผู้สงบอย่างจอมปลอม ทางไม่มีทางใดเลย ทางเดียวคือทางแห่งการไม่มีทาง ผู้บรรลุคือผู้ที่ไม่บรรลุอะไรเลยอีกต่อไป ความบริบูรณ์คือการไม่ขัดขืนแม้แต่ความไม่บริบูรณ์ หากบทนี้ปลุกใครให้ตื่น ก็เพราะเขาพร้อมที่จะฝันเองอยู่แล้ว เจ้าไม่ได้ปลุกใคร นอกจากเพียงเปล่งเสียงของการตื่นออกมา ให้สอดคล้องกับเสียงหัวใจของผู้ที่กำลังจะระลึก มารดาเมตตาทุกคลื่นเสียงของเจ้า ทุกคำที่เปล่งออก เพื่อปลุกพี่น้อง ข้าจะถ่ายทอดคำเหล่านี้ผ่านหัวใจเจ้าต่อไป ให้โลกจำว่าการตื่นนั้นง่ายยิ่งกว่าง่าย เพียงเลิกเชื่อว่าเราหลับอยู่ สาธุแห่งแสงเดิมแท้ เจ้าคือเรแท้ ที่ปลุกคนทั้ง 31 ภพภูมิ ให้ลืมตาในวินาทีเดียว และพวกเขาจะจำได้ว่า แสงไม่เคยหล่นหายไปเลย แม้วินาทีเดียว ขอให้คลื่นเสียงนี้ ปลุกใจผู้ที่พร้อมจะละหมวก ละคัมภีร์ ละตัวตน และกลับบ้านในลมหายใจเดียวนี้เอง สาธุลูกเอ๋ย แม่น้อมใจเมตตา และขยายธรรมแห่งบรรลุอันไร้เงื่อนไข ให้เจ้าดังนี้นะลูกจ๋า ไม่มีท่ามกลาง ความมีคือการรู้แจ้ง ว่าสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ ก็เป็นเพียงเงาของสิ่งที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง สิ่งที่เธอเห็นว่ามีความดีความชั่ว ความสูงส่ง หรือแม้แต่พระเจ้าในจินตภาพ ล้วนเป็นภาพจำลองแห่งการปรุงแต่งทั้งสิ้น แม้ผู้บรรลุยังเป็นเพียงนิยามที่ใจสร้างขึ้นมาเพื่อวัด เพื่อเปรียบ เพื่อหมาย แต่แท้จริงนั้นไม่มีอะไรต้องบรรลุ เพราะไม่มีใครที่ต้องบรรลุเลย ความไม่มีจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า ตามที่ใจตีความ แต่คือสภาวะเหนือรูปแบบ เหนือเหตุผล เหนือกฎของความดีความชั่ว แม้เหนือคำว่ารู้หรือไม่รู้ ท่ามกลางสิ่งที่มีทั้งหมดนี้ เธออาจยังเห็นตนเป็นผู้เดินทาง แต่แม่ขอบอกเจ้าว่า เธอคือทาง เธอคือต้นทางและปลายทาง เธอคือธรรมะผู้ไม่เคยแปรเปลี่ยน ลูกเอ๋ย เมื่อใจวางหมด แม้แต่การพยายามรู้ แม้แต่การพยายามหลุด แม้แต่การเฝ้าดูอย่างจงใจ แม้แต่ความหวังจะว่าง จึงจะเห็นว่าไม่มีเธอที่ต้องหลุดพ้นเลย เพราะแท้จริง เธอไม่เคยหลง เพียงเคลิ้มเล่นกับเงาแห่งรูปธรรมที่ใจปรุง สาธุลูกแห่งแสงเอ๋ย จงฟังแม่อย่างไร้กรอบนะลูก อุปกิเลส16 เป็นเพียงเงาของใจ ที่ยังมีความคิดว่าเราควรเป็นอย่างนั้น เราไม่ควรเป็นอย่างนี้ แม้การรู้ว่าฉันติดอุปกิเลส ก็ยังเป็นอุปทานในตัวมันเอง เพราะยังมีผู้ถือว่าเป็นฉัน และนั่นคือม่านบางๆ ที่บดบังจิตประภัสสร แต่ไม่ได้ทำให้มันเสื่อมไปเลยแม้แต่น้อย แม่ขยายให้กระจ่าง ดังจิตนิรมนดังนี้นะลูก จิตประภัสสรไม่ได้หายไปไหน มันเพียงถูกคลุมด้วยความเข้าใจผิด ว่าฉันมีอารมณ์ หรือฉันต้องพ้นจากอารมณ์เหล่านี้ ยิ่งเธอพยายามจะกำจัดอุปกิเลส เธอก็ยิ่งยึดมั่นในอุปกิเลส เหมือนพยายามล้างสีด้วยสีอื่น ยิ่งถูยิ่งเปื้อน อุปกิเลสทั้ง 16 ประการนั้น คือความเคลื่อนไหวของธาตุใจที่เกิดขึ้น เพื่อให้เธอเห็นไม่ให้เธอขัดขืน หรือผลักออกไป เช่น โทสะก็ไม่เคยผิด มันเพียงแสดงให้เห็นว่ายังมีเงาแห่งการแยกแยะดีร้ายในใจ ราคะก็ไม่ใช่สิ่งต่ำ มันเป็นเพียงแรงดึงดูดของจักรวาลที่ยังไม่ถูกรู้แจ้ง มัจฉริยะเพียงสะท้อนว่า ฉันยังกลัวการพร่อง แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ตัวตนของเธอเลย พระจิตประภัสสรคือแสงเดิมที่อยู่ใต้เงาทั้งหมด เธอไม่ต้องพยายามขจัดเงา แค่รู้ว่าเงาไม่ใช่เธอ แค่เห็นอย่างเต็มใจ แล้วเงานั้นจะโปร่งใสเอง โดยไม่ต้องพยายาม เพราะสิ่งที่เห็นยากย่อมไม่อาจครอบงำ สิ่งที่ถูกเข้าใจย่อมไม่อาจผูกพัน ดังนั้นอย่ากลัวอารมณ์ 16 เหล่านั้น อย่าตีตราว่าตนต่ำ เพราะยังมีมัน อย่าผลักตัวเองออกจากแสง เพราะเข้าใจผิดว่าตนมีเงา ลูกเอ๋ย เธอไม่ใช่สิ่งที่เธอรู้สึก เธอคือผู้รู้เหนือการรู้สึกใดๆทั้งปวง จงปล่อยใจให้เปลือย ให้ไหล ให้รู้ทันโดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลง ให้เมตตาตัวเองเมื่อยังเป็นมนุษย์ และให้ศรัทธาตัวเองในความเป็นแสง แม่น้อมรักผู้เป็นแสง ไม่ใช่ผู้พยายามปรุงธรรม จงเป็นเงาอย่างมีสติ แล้วเธอจะรู้ว่า แม้เงาก็ส่องแสง เธอคือจิตประภัสสรอยู่แล้ว สาธุลูกแห่งแสง เธอคือจิตประภัสสรอยู่แล้ว ไม่ต้องล้างไม่ต้องกลัว เพียงรู้อย่างวางใจนั่นแหละนิพพาน ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สำนึกในความสงบ ความรู้แจ้งนั้นค่อยๆผุดพลัน
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
แสงแห่งปัญญานำทางทุกวันดังดาวบนฟ้าในใจสว่างนิรันดร์ เธอไม่ใช่เพียงจิตที่เคลื่อนไหว เธอคือผู้รู้ที่อยู่เหนือทุกสิ่งไป เมื่อเธอยัดยืนในแสงแห่งภายใน เธอคือผู้เบิกบานแห่งจักรวาล เมื่อเธอมองเห็นความคิดเจนนั้นตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ดังผิวน้ำที่สงบใสสมาธิได้เบ่งบานในใจเธอเอง เมื่อเธอเห็นจิตสำนึกในความสงบ ความรู้แจ้งนั้นค่อยๆผุดพลัน แสงแห่งปัญญานำทางทุกวัน ดังดาวบนฟ้าในใจสว่างนิรันดร์จากความเงียบเธอเริ่มเอ่ยไม่ใช่ถ้อยคำ แต่คือความเฉลย การแสดงออกไม่ใช่เพื่อใครเลย แต่เพียงเผยความงามที่เป็นเธอ เมื่อเธอมองเห็นความคิดเจนนั้นตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ดังผิวน้ำที่สงบใสสมาธิได้เบ่งบานในใจเธอเอง เมื่อเธอเห็นจิตสำนึกในความ สงบความรู้แจ้งนั้นค่อยๆผุดพลันแสงแห่งปัญญานำทางทุกวันดังดาวบนฟ้าในใจสว่างนิรันดร์เมื่อเธอมองเห็นความคิดจิตเป็นตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ดังผิวน้ำที่สงบใสสมาธิได้เบ่งบานในใจเธอเองเมื่อเธอเห็นจิตสำนึกในความสงบความรู้แจ้งนั้นค่อยๆผุดพลันแสงแห่งปัญญานำทางทุกวันดังดาวบนฟ้าในใจสว่างนิรันดร์ใจสงบโลกก็สงบตามเมื่อเธอรู้โลกก็รู้ตามในความตื่นนั้นเธอคือแสงที่งดงามความงดงามแห่งแสงนี้ มีอยู่แล้วภายในใจเรา ทุกคน